สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับไปเริ่มกันก่อนกับผลงานแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งทีมไทยครับน่าเสียดายจริงๆแพ้กับอินโดนีเซียไป 1-3 คู่ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลกนะครับหรือว่าสุธีรมานคัพ 2025 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแข่งกันที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนนะครับระหว่างทีมไทยเจอกับอินโดนีเซีย คู่แรกประเภทคู่ผสมครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ 11 ของโลกนะครับเอาชนะลีนอฟลิวันดี้กับกอเลียเอมานูเอลวิจาจ้าไป 2-0 เกมครับ 21-10 21-15 ทีมไทยเนี่ยทำแต้มออกนำไปก่อนเลยนะครับ 1-0 คู่แต่ว่าหลังจากนั้นครับในคู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ครับวัย 27 ปีอันดับ 6 ของโลกไปพลาดท่าแพ้กับพูตี้ กุสุมาวาดานี่นะครับมืออันดับ 11 ของโลก 0-2 เกมครับสกอร์ 18-21 และก็ 14-21 วาดานี่ครับเอาชนะพรปวีเป็นครั้งที่ 2 จากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันรวม 10 ครั้งนะครับอินโดนีเซียตามตีเสมอครับ 1-1 คู่ ในประเภทชายเดี่ยวครับวิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับ 2 ของโลกแพ้กับโจนาธานคริสตี้ครับวัย 27 ปีมืออันดับ 6 ของโลกไป 0-2 เกม 9-21 และก็ 20-22 ในเกมที่ 2 ในกุลวุฒิออกนำไปก่อนเลยนะครับ 16-8 แต่อยู่ดีก็แผ่วลงมานะครับโดนคริสตี้ทำคะแนนแซงแล้วก็พลาดไปครับซึ่งแมตช์นี้ใช้เวลาแข่งขันไป 54 นาทีครับอินโดนีเซีย แซงขึ้นนำเป็น 2-1 คู่นะครับและมาถึงคู่ที่ 4 ในประเภทหญิงคู่เจนครับเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์กับปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับแพ้กับแลนนี่เทรียมายาซารีกับซิตี้ ฟาเดียรามัตฮันตินะครับคู่มืออันดับ 26 ของโลกไป 0-2 เกมครับ 14-21 และก็ 18-21 สรุปผลการแข่งขันนะครับไทยแพ้กับอินโดนีเซียไป 1-3 คู่ครับจบเส้นทางแบดมินตันสุธีรมานคัพ 2025 ไว้เพียงรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ